โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะใน GAP Random นะครับ มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ map Control Army นะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเรียกบอสแคนดี้นะครับ ในกิจกรรม วันวาเลนไทน์นะครับผมเย้ โอเค วิธีการเรียกบอสแคนดี้นะครับ คือเราจะต้องตี ช็อกโกแลตนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าบอสแคนดี้จะเกิดนะ มันจะเกิดจากการที่เราตีช็อกโกแลตนะครับ เราต้องตีไปเรื่อยๆ ตีไปไม่นานครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีนะฮะ เดี๋ยวมันก็เกิด แต่ถ้าเกิดว่าช่วยๆกันตีหลายๆคนก็ จะเกิดไวหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดตีคนเดียวก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ตีไปเรื่อยจนกว่ามันจะเกิดแค่นั้นเองนะ โอเค นี่ไงนะครับ เกิดแล้วเรียบร้อย หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับบอสแคนดี้นะ แล้วเราก็ตีกันเลยนะครับ โอเค ตายแล้วเรียบร้อย